เป็นไง
ว้าย
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ตัวอะไรตัวอะไร
เอ้ย
ไอตัวยาวไอตัวยาว
โอ้ มีกบอยู่ข้างในตัวนึงด้วยนะ
ฮะ
นี่นี่โอ้ย
มันกินกบเข้าไปแล้ว
งูอะไรเนี่ย เอาออกไงเนี่ยว้าวว้าว สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้านะคะวันนี้อีทกับพ่อน้องต้นข้าวนะคะจะพามายามลอบดักกบนะคะ นี่มาชมบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ มีสายรุ้งกินน้ำด้วยนะคะสวยงามมากค่ะ ก็เลยถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันนะคะ แต่เช้านี้มีคุณลุงข้างหลังค่ะเขาตัดหญ้าทุ่งนาด้วยนะคะ ไปค่ะเราไปยามลอบกันดีกว่าค่ะ
วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าครับ
หมายใหม่นะคะวันนี้หมายใหม่ค่ะ เป็นไงหมายใหม่
หลังแรกเลยครับ
หลังแรกเป็นไงฮะ โอ้หลังแรกแห้วแล้วค่ะ
แห้ว หลังแรกแห้วครับหมายใหม่ ไปวนไปวนมางงเลย
ค่ะมาลุ้นหลังที่สองกันเลยค่ะ หลังที่สองเป็นไง
โอ้มีตัวหนึ่งครับตัวหนึ่ง
หลังที่สองติดค่ะ หลังที่สองโดนนะคะ นี่ให้พอน้องต้นข้าวยกมาให้ดู
โอ
นี่ค้่ะ <laughs> หลังที่สองมินิค่ะ <laughs> โดนค่ะ หลังที่สองโดนนะคะไปต่อค่ะ หลังที่สามลุ้นเลยค่ะ มีรอยอยู่นะมีรอยอยู่นะ เป็นไง
แห้ว
แห้ว <laughs> อันนี้หมายใหม่นะคะหมายใหม่
ไม้ใหม่ครับแห้วครับ
ไปเลยค่ะต่อเลยค่ะ เอาละค่ะหลังที่สี่ค่ะ
หลังที่สี่ครับหลังที่สี่
หลังที่สี่เป็นไงคะ นี่โดนโดนโดนค่ะ
โอ้ มี
โดนโดนโดนค่ะ โอ้ โดนอยู่โดนอยู่ นี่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 
มีตัวนึง
นี่ค่ะ โดนอยู่ค่ะ ถ้ายังพอได้อยู่นะ หลังที่สี่ของเรา ไปค่ะไปต่อค่ะ เอาหลังที่ห้าลุ้นกันเลยค่ะ ลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะ หลังที่ห้าเป็นไง
แห้วครับ
หลังที่ห้าแห้วค่ะ
แห้วหลังที่ห้าแห้ว
แห้วแห้วแห้ว ไปต่อหลังต่อไปเลยค่ะ นี่เป็นไงลุ้นกันเลยค่ะลุ้นไปพร้อมกันเลยเนาะ
ที่หกครับหลังที่หก
เป็นไง
โอ้ยแห้วเนาะ
โอ้ยหกแห้วแล้ว ก็ถือซะว่ามาชมบรรยากาศกันแล้วกันนะคะ บรรยากาศคุณลุงเขาตัดหญ้าคันนาค่ะ <laughs> หลังนี้เป็นยังไงคะ รู้สึกว่า
โอ้มีอยู่มีอยู่
โดนค่ะโดนโดนโดน
ตัวหนึ่งครับตัวนึง
โดนค่ะ อันนี้ไม่แห้วนะคะ โดนโดนโดน นี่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 ค่ะแน่
ยังมีตัวครับยังมีตัว
ไปค่ะไปต่อค่ะ หลังนี้เป็นไงลุ้นไหมค่ะ
เจ็ด
แห้ว
แห้วแห้ว โอ้ย
ใส่ไม้นี้พอได้ตำน้ำพริก <laughs> พอได้ตำน้ำพริกนะคะไม้นี้ หลังต่อไปเลยค่ะ ลุ้นเลย
โอ้
โอ
แห้วครับ
้ แห้ว <laughs> โอ้ยวันนี้พอได้ตำน้ำพริกแน่ๆเลย ไม่ได้อ่อมแน่เลยเนี่ย คิดซะว่ามาชมบรรยากาศเนาะ
หลัง
อันนี้เป็นไง
ว้าย
ว้าว โอ้ โอ้ย โอ้ย
ตัวอะไรตัวอะไร
โอ้ย
ไอตัวยาวไอตัวยาว
โอ้ มีกบอยู่ข้างในตัวนึงแล้วนะ นี่นี่นี่โอ้ย
เออมันกินกบเข้าไปแล้ว
งูอะไรเนี่ย เอาออกไงเนี่ยว้าวว้าว โอ้โหหมายนี้หมายนี้ โอ้ย เอาอีกแล้วค่ะเอาอีกแล้ว เฮ้ย ไม่กล้าถ่ายใกล้ค่ะ <laughs> ดูพ่อน้องต้นข้าวสีจะยานแท้
ตัวยาว เอาไงอ่ะ
เอาออกไงอ่ะ
ไม่รู้เลย
เอาออกไงอ่ะ
ยาวครับตัวยาว กินกบ
สองตัว โดนกัดด้วย ไอตัวยาวกัด โอ้โห กว่าจะออกได้ค่ะ พี่ๆน้องๆเอ้ย หวาดเสียวพอประมาณ
เอาตัวหนึ่งร่วงไปไหนอ่ะ
โอเคค่ะไม้นี้ก็ได้อยู่พอได้ตำน้ำพริกอยู่นะคะ
<laughs>
ได้ประมาณกี่ตัว
ประมาณ5 ตัวครับ
ได้ประมาณ5ตัวนะคะ ก็พอได้อยู่ค่ะสำหรับวันนี้อีกกับพ่อน้องต้นข้าวนะคะ ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง อี๊ด อี๊ด Channel ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ